ใครเป็นริดสีดวงต้องฟังคลิปนี้สามารถหายได้ง่ายๆเพียงแค่ทำแบบนี้เท่านั้นค่ะสำหรับคนที่ชอบนั่งถ่ายเป็นเวลานานๆก่อนจะไปติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามพี่ขวดเข้าครัวเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะและสำหรับในวันนี้มีเพียงแค่หัวไชเท้าเท่านั้นค่ะเราจะนำมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนเพราะว่าเราจะใช้ทั้งเปลือกเลยนะคะเสร็จแล้วค่ะเราจะใช้เพียงแค่ครั้งละครึ่งหัวเท่านั้นนะก็ให้เราตัดครึ่งแบบนี้เลยค่ะเสร็จแล้วเราก็จะนำหัวไชเท้าครึ่งลูกนะมาขูดให้เป็นฝอยเลยนะคะหรือว่าใครมีเครื่องบดเครื่องปั่นจะใช้เครื่องบดเครื่องปั่นก็ได้ค่ะเราก็จะขูดขูดขูดไปแบบนี้จนให้หมดครึ่งลูกเลยค่ะสำหรับคนที่มีอาการริดสีดวงนะคะบางคนอาจจะนั่งนานไปหน่อยหรือว่าบางคนก็คือทานน้ำน้อยอุจจาระอาจจะแข็งก็ได้ลองน้ำสมุนไพรสูตรนี้นะคะรับรองว่าอาการจะดีขึ้นแน่นอนพอเราขูดหัวไชเท้าครึ่งลูกได้แบบนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะนำมากรองเอาแต่น้ำค่ะวันนี้พี่ขวดก็จะใช้เป็นกระชอนตาถี่แบบนี้นะนำหัวไชเท้าที่เราขูดไว้เทลงได้เลยค่ะแล้วเราก็จะกดกดบีบบีบเขานิดนึงนะคะตรงนี้เนี่ยกดเพียงนิดเดียวน้ำของหัวไชเท้าก็จะออกมาแล้วค่ะเราก็จะได้เป็นน้ำหัวไชเท้าแบบนี้เลยนะคะสำหรับเนื้อของหัวไชเท้าเราก็ทิ้งไปได้เลยค่ะสูตรนี้แนะนำให้ทำวันต่อวันจะดีที่สุดนะคะพอเราได้น้ำหัวไชเท้าแบบนี้แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทานกันค่ะเราก็จะใช้น้ำหัวไชเท้าสามช้อนโต๊ะนะคะเทใส่ถ้วยไว้เลยแล้วเราก็จะใส่น้ำผึ้งลงไปหนึ่งช้อนชาแต่ถ้าหากว่าใครชอบหวานมากหวานน้อยกว่านี้ก็สามารถปรับเพิ่มรสของน้ำผึ้งได้นะคะคนให้เข้ากันค่ะพอคนเข้ากันแล้วแบบนี้ให้เราทานวันละหนึ่งครั้งเท่านั้นก่อนนอนนะคะทานทุกวันต่อเนื่องจนริดสีดวงหายเลยนะคะสูตรนี้ทำง่ายมากๆแล้วก็ได้ผลจริงค่ะมีเพียงแค่หัวไชเท้าเท่านั้นเราก็ไม่ต้องทนกับอาการของริดสีดวงอีกต่อไปค่ะอย่าลืมลองทำกันนะคะ